สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับมาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ วันนี้นะครับผมพาพี่น้องนะมาอยู่ มาดูข้างริมห้วยข้างอ่านาผมสักหน่อยนะครับว่า นะมีพืชสมุนไพรอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มาเจอนะครับอยู่ตรงหน้าผมเองนะตรงหน้าผมเองนะครับ พี่น้องว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับเถาอะไรกันแน่นะครับ หรือเคียอะไรกันแน่ เนาะนี่นะครับ ลักษณะเคียจะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นไม้เถานะครับ ดึงอย่างนี้เนาะ เคียนี้นะครับ หรือต้นนี้นะเถานี้มีชื่อว่านะครับ เถา เปรียงนะครับ เถาเปรียงนะ หรือมีชื่ออื่นๆนะ ตามท้องถิ่นจะเรียกว่าเถาเปรียงขาว เถาวันเปรียงแดงอะไรประมาณนี้ หรือ ภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกเครือตาปลานะครับ หรือเคียไหล เครือตับปลานะครับ เถาตาปลา เครือเขาหนัง ย่านเหมาะอะไรประมาณนี้ พานใสนะ หรือเคียป่านะ เคลียตาป่าโคก เคลียตาป่าน้ำอะไรแล้วแต่จะเรียกไปนะครับ ย่านเบาะ ย่านบาระอะไรประมาณนี้เนาะ มีหลายชื่อมากเลยนะครับ ลักษณะใบนะครับ คุณอ่าคุณลักษณะเด่นๆของเขานะ พี่น้อง ใบของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เนาะ จะเป็นใบนะ มันวาวแล้วก็เรียงรายกัน ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ตามช่อก้านเล็กๆของเขานะ นะครับ ดูเลย จะพบได้นะครับ ในแถบภูมิภาคแต่ละภูมิภาคนะ ส่วนมากภาคอีสานบ้านผมนะ ตามริมห้วยจะเยอะนะ ลักษณะเถาจะเป็นเถาอย่างนี้เลยนะครับ เถาใหญ่ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ พี่น้องนะครับ จะลายๆอย่างนี้เลยเนาะ นี่เลยนะ พาพี่น้องมาดูกันชัดๆเลยนะครับ เถาของเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ จะเลื้อยนะครับ ตามป่าตามเถาขึ้นไปนะครับ นี่นะ แล้วก็นะครับ จุดเด่นของเขานะ จะมีนะครับ อ่าลายๆนะครับ ดูพี่น้องนะ สำหรับเถาของเขานะ จะมีจุดนี้ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมพี่น้องจุดขาวๆขาวๆนี้เลยนะครับ พี่น้องนะ ให้พี่น้องดูกันชัดๆเลยเนาะ จะมีจุดขาวๆอย่างนี้นะ จุดเด่นของเคียเขาหรือเถาเขานะครับ นี่เลยเนาะ เยอะนะครับ บางบางท่านก็เรียกต้นงูเขียว แต่ผมก็ไม่รู้ว่างูเขียวเขาเรียกยังไงนะครับ <laughs> บางอยู่ผมอันนี้นะครับ ชื่อแต่ละพื้นที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ เถานะครับ เปลืองหรือเคียตาปานะครับ เป็นพืชพืชสมุนไพรท้องถิ่นของประเทศไทยเราได้นะ พบได้ทั่วภูมิภาคเลยในประเทศไทยนะครับ พันไม้ชนิดนี้มักจะอยู่ ตามธรรมชาตินะ เกิดขึ้นเองตามป่าชายเลนนะครับ ป่าเต็งรังนะครับ หรือป่าดิบชื้นนะ อันนี้นะครับสามารถ พบได้เลยนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องลงลึกส่วนดอกของเขานะครับ ผมจะพามาดูดอกเนาะ ดอกของเขานะจะเป็นสีนี้เลยนะครับ จะเป็นกระจุกแดงแล้วก็จะมีสี สีอย่างนี้เลยนะครับสีขาวนะดอกของเขาจะออกสีขาวนะพี่น้องนะครับ นี่เลยนะจะมีกระจุกแดงอย่างนี้เนาะ นะครับโคลนดอกจะเป็นอย่างนี้นะจะออกลักษณะนี้เลยเนาะ ให้พี่น้องนะครับพิจารณาดูถ้าไปเจอตามห้วยตามป่ามีใบลักษณะนี้นะครับเลี่ยมมันวาวแหลมๆขึ้นตามอย่างนี้แล้วก็มีนะครับดอกสีนี้นะ ให้พี่น้องมั่นใจได้เลยว่านี่คือนะครับเครือตาปลาหรือเครือเปรียงนะครับ เครือเปลืองนะผมเรียกชื่อก็เรียกยากจริงๆนะพี่น้องเครือเปลืองหรือเปรียง ตาปลาหรืออะไรประมาณนี้ เลือกยากมากเลยนะครับ นี่เนาะนะครับลักษณะดอกของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะ มาดูนะครับประโยชน์ของเถาเปลืองนะ เถาเปลืองนะผมแนะนำเลยใครที่นะจะไปนะครับปลูกไว้ที่บ้านนะ แล้วเอาโต๊ะม้าหินอ่อนไปตั้งรอไว้เลยนะครับเอาม้าหินอ่อนไปตั้งเรียงรายตรงที่พี่น้องคิดว่าพี่น้องจะปลูกนะเพราะเครือเปลืองนะครับหรือเครือตาปลาตัวนี้นะสามารถเป็นร่มเงาให้เราได้นะแดดไม่สามารถส่องทะลุข้างล่างได้เลยถ้ามันพุ่มใหญ่ขึ้นมานะครับถ้าเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นมานะพี่น้องนะเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะทำให้เป็นร่มเงานะครับแล้วก็เอามาหินอ่อนไปอยู่ข้างล่างนะเวลามันโตขึ้นมานะครับ อ่ามันจะ แบบยังไงล่ะผมก็อธิบายไม่ถูกนะจะปกคลุมไปหมดเลยนะครับปกคลุมนะครับแสงแดดไม่สามารถส่องผ่านได้แต่จะดีกับสำหรับพี่น้องใน ช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนเนาะอาศัยร่มของเขาได้นะครับอันนี้ เป็นประโยชน์มากเลยนะส่วนนะเถาตรงนี้นะครับ บางท่านก็จะเอาไปมัดนะครับคนสมัยก่อนจะนำไปมัดกระสอบถ่านนะที่เผาถ่านขายอะไรประมาณนี้นะคนเฒ่าคนเฒ่าคนแก่จะนำไปนะครับ มาดูนะสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะ สำหรับสรรพคุณทางยาของอ่าเคลียเปลืองนะ รักษาได้นะแก้เอ็นพิการได้เช่นกันนะครับใครที่นะเป็นยาหมอสมุนไพรจะรู้ดีนะครับว่าเอ็นพิการเป็นยังไงนะอันนี้นะครับในกรณีนะครับอันนี้สามารถรักษาโรคเส้นเอ็นได้นะครับนี่เลยสำหรับเครือเปลืองนะครับเถาของเขาสามารถรักษาโรคเส้นเอ็นได้นะแก้แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังปวดเอวนะครับ ส่วนมากนะจะเป็นยารักษาในเรื่องของนะครับเส้นเอ็นโดยเฉพาะเลยนะครับการปวดเมื่อยตามร่างกายนะ ขับปัสสาวะได้ดีนะครับรวมถึงใครที่มีอาการบิดมูกเลือดนะครับท้องนะครับท้องถ่ายไม่ดีท้องบิดนะสามารถนำรากของเขาหรือเถาของเขาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับแก้หวัดแก้เมื่อยนะครับใครที่เป็นหวัดก็ได้เช่นกันนะปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับแก้กระษัยเหน็บชานะใครที่มีอาการเหน็บชาชาปลายมือปลายเท้านะครับสามารถนำเถาของเขานะไปต้มน้ำดื่มหรือผสมกับยาอื่นได้นะอันนี้พี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะไปนำเป็นยานะสำหรับผสมกับยาอื่นเขาผสมยังไงกันนะครับแก้หวัดแก้ปวดเมื่อยอันนี้ก็มาแล้วแก้เอ็น เส้นเลือดขอดนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ใครที่มีเอ็นขอดหรือเส้นเลือดขอดนะ อันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับ รวมทั้งนะใครที่มีอาการต่อมลูกหมากโตนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะ อันนี้คือสมุนไพรทางเลือกของเราเลยนะครับ ผมก็ย้ำทุกคลิปทุกเคสนะครับ ว่าจะไปทำเป็นยาทานจริงๆ ให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูก่อนนะ และให้พี่น้องไปปรึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานจริงๆนะครับ จะได้ปลอดภัยนะ ผมก็มาแนะนำสรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ รักษาโรคตกขาวของสตรีได้อีกนะ ช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วเช่นกันนะครับ รักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและกระดูกหักได้เช่นกันนะ อันนี้รักษาได้เยอะจริงๆเลยนะครับ เถาใช้ดองกับเหล้าเป็นยาขับระดูของสตรีได้นะครับ สำหรับสตรีคนใดนะครับ ชอบดื่มนะ นักดื่มทั้งหลายนะครับ <laughs> สตรีนะ ให้นำเถาของเขาไปดองกับสุรานะครับ หรือ สี่สิบ ดีกรีของเราบ้านๆนี่แหละครับ จะช่วยนะครับขับระดูได้อย่างดีเลยนะครับ ใช้เป็นส่วนประกอบของยาอายุวัฒนะได้อีกนะครับ เพื่อช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเลยนะ สำหรับใครนะครับที่ เป็นพ่อบ้านนะครับ พ่อบ้านที่ไม่ทำการบ้านสักทีนะ อันนี้ช่วยได้นะครับ นกเขานะครับ ขันนะครับ ขันได้ดีด้วยนะครับ นกเขาของท่านไม่ขัน แต่อันนี้สามารถทำให้ขันได้ และรวมทั้งให้พี่น้องนะครับ สู้แบบไม่ถอยเลยนะ เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แบบอื้อหือ แรงได้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้พี่น้องไปลองพิจารณาดูลองไปทำดูนะครับ ถ้ามันได้ผลจริงๆนะครับ อย่าลืมผมด้วยนะครับ มาแนะนำให้ผมได้ รู้กันนะครับว่า พี่น้องนะครับได้ทั้งคืนไหมอะไรประมาณนี้นะ อันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็มาแนะนำนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับนะ เถานะครับ ไม้เถาพืชพันธุ์ป่าในประเทศไทยของเรามันมีกี่ชนิดกันแน่นะครับสำหรับ อี พี นี้คือนะครับ เถาเปลืองนะครับ หรือ ภาษาอีสานบ้านๆผมจะเรียกเครือตาปลาอะไรประมาณนี้นะสำหรับเขาเปลืองและเกลือตาปลานะ ช่องผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัดคลิปสดๆเลยนะ ให้พี่น้องได้ชมธรรมชาติสดๆไปด้วยกันนะครับ เพื่อนะ จะได้แบบรับธรรมชาติสดๆไปด้วยกันนะ ไปสดเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ คิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์นะ ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้านะ ผมจะได้ลงให้พี่น้องได้ดูกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะ พาพี่น้องมารู้จักกับพืชสมุนไพรในประเทศไทยของเรานะ มีเยอะเลยนะครับ มีหลายร้อยชนิดเกือบพันชนิดก็ว่าได้นะ แต่ผมยังไม่ค้นเจออีกหลายชนิดเลยนะ วันนี้ก็มาเจอแค่นะครับเครือตาปลานี่แหละครับนี่เลยเนาะ สมุนไพรทางเลือกของเรานะครับสำหรับใครยังไม่รู้สรรพคุณนะครับ ก็มาดูในช่องผมได้นะครับ แนวทางนะครับ ทางเลือกยาสมุนไพรนะครับบ้านๆของเรานะครับ แบบบ้านๆเลยเนาะ ถ้าพี่น้องนะครับคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ขอขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ